สวัสดีครับกลับมาพบกับผมหลุยสปอยYUBBกับสปอยอนิเมะสูญสิ้นที่ต่างโลกตอนที่ 12 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่หายหน้าหายตาไปนาน ตอนที่ 11 ก็ยังไม่ได้ทำกูทำตอนที่ 12 ก่อนเลย <laughs> เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะครับก็จะสัญญานะครับสัญญาอีกแล้วสัญญาแล้วกูก็ทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วกันนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคเริ่มได้เริ่มต้นมาด้วยกับสงครามระหว่างคนแคระกับลิซ่าที่หลังจากที่เซนเซจัดการกับผู้กล้าสายชั่วลงได้ ตอนนี้ก็ได้ผลสรุปแล้วว่าคนแคระเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งชัยชนะในครั้งนี้ก็ได้ถูกรับรู้ไปถึงโบสถ์ใหญ่และทำให้ทุกคนมีความหวังกันขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ทางวอฟก็ถูกช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อย ทางวอฟก็ขอบคุณทุกคนไปนะที่พยายามกันอย่างเต็มที่และเริ่มสั่งการต่ออีกแล้วตอนนี้ทางยายทามะก็เลยบอกไปว่า นี่วอฟฉันเห็นนายเอาแต่ยืนกุมหำไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง อย่ามาทำเป็นพูดดีหน่อยเลยทางวอฟนี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ ก็กูถูกจับอยู่นี่ จะให้กูเยี่ยวรดหัวมันเลยไง <laughs> เถียงไปก็ไม่ได้ก็เลยตีมึนไป ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะกลับกันแล้วนะ แต่เซนเซก็ยังยืนนิ่งไม่ไหวติงและพูดออกมาว่า ดูเหมือนว่าเราจะมีแขกนะ และแล้วอยู่ดีๆ เพดานก็ถล่มลงมาเสียงดังอึกทึกคึกโครม ซึ่งก็เป็นทางผู้กล้าสายชั่วชุดเกราะดำนะ ที่ landing ลงมากลางวงราศีชั่วมาเต็ม แล้วเป้าหมายของไอ้เกาะดำนี่ก็คือเซนเซนะเพราะพี่แกเล่นโชว์เทพเกินไปแล้ว จะจัดการเซนเซด้วยตัวมันเอง ทางวอฟที่ได้แต่ยืนกุมหำมานาน ตอนนี้ก็อยากจะแก้ตัวจัดการเจ้านี่ด้วยตัวของมันเอง แล้วทางวอฟก็ปล่อยเวทเกิดเป็นพายุขนาดใหญ่ซัดใส่ผู้กล้าสายชั่วไปเต็มๆ แต่ไอ้เจ้าหมอนี่ถ้ามันจะเก่งอะนะ ไม่มีเมตารอยขีดข่วน ก็ถึงทางทามะที่จะโชว์มั่งแล้ว ทามะวิ่งเข้าใส่ไอ้ชุดเกราะดำพร้อมกับปล่อยหมัดสายฟ้าดังเปรี้ยงอัดใส่เกราะดำไปเต็มๆ แต่ทามะก็ต้องถึงกับช็อก เพราะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนไอ้เกาะดำนี่หลังจากที่โดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียว ตอนนี้มันก็จะเอาคืนแล้วนะ แล้วมันก็เสกดาบดำโคตรน่ากลัวอันบักเอฟออกมา แล้วมันก็ฟันไปทางทามะ งานนี้ทามะแย่แน่ๆ แต่เนียก็ได้เอาดาบของพ่อมารับเอาไว้ ไม่ใช่แค่รับเอาไว้ได้ แต่ถึงขนาดทำให้ดาบของไอ้ดำนี่แตกเป็นเสียงๆเหลือจะเชื่อ เมื่อผู้กล้าสายชั่วชุดเกราะดำเห็นแบบนี้ ก็เลยพูดกับเนียไปว่าให้เนียฝึกฝีมือไว้ให้ดีๆ แล้วพี่แกก็โดดหายไปทางทามะ หลังจากรอดตายก็โดดเข้ามากอดเนีย สุดยอดไปเลยเนีย อ่ะรางวัลนมเบียดไปหนึ่งที <laughs> เนียบอกเลยว่าคุ้ม ตอนนี้ทุกคนก็ได้กลับมาที่ปราสาท พร้อมฉลองชัยชนะกันยกใหญ่ ทางยาชาก็บอกกับวอฟไปว่า ในที่สุดทุกอย่างก็จบอย่าง happy ending แต่ทางวอฟนี่ก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะคนจากต่างโลกถูกส่งมาที่นี่ก็เพราะว่ามีความทุกข์จากโลกเดิม แต่แล้วทำไมพวกเขายังต้องมาทนทุกข์ที่โลกนี้อีกล่ะ แบบนี้มันจะไปถูกต้องได้ยังไงวอฟเริ่มคับข้องใจ ตัดมาทางด้านนอกป้อมปราการ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องแล้วนะ เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินตรงเข้ามา พร้อมกับฮัมเพลงไปด้วย ดูแล้วมีประเด็นสุดๆ ทางเซนเซ ตอนนี้พี่แกก็กำลังช่วยเมรอสจีบหญิงอยู่นะ คราวนี้ต้องสำเร็จแน่ๆ แต่สุดท้ายเมรอสก็แห้วอีกตามเคย ไหนบอกว่าติดชัวร์ไง งับแม่มในระหว่างที่ทั้งคู่นั้นกำลังเล่นบ้าเล่นบอกันอยู่นั้น ทั้งคู่ก็ได้สวนเข้ากับหญิงปริศนาเข้าให้ทำเอาเซนเซที่ปกตินี่ชิวๆเหนื่อยๆนี่ถึงกับอึ้ง บ้าน่ะ นั่นมันซัดจัง ดีใจที่ได้เจอนะคะเซนเซ บอกได้คำเดียวว่า แจม <laughs> เซนเซพูดไม่ออกแต่กูพูดได้คำเดียวเลยว่าแจ่มสุดๆซัดจังแจ่มมากทางเซนเซตอนนี้ก็ดีใจสุดๆเลยนะที่ได้เจอกันสักทีมาถึงพี่แกก็ไม่พูดเรื่องอื่นเลยนะจะชวนซัดจังฆ่าตัวตายพร้อมๆกันทันทีบอกให้โดดตึกไปพร้อมๆกันซะเดี๋ยวนี้เลยแต่ทางซัดจังดูเหมือนว่านางจะไม่ได้คิดอย่างนั้นดูเหมือนว่าคุณจะเปลี่ยนไปนะคะเมื่อเทียบกับตอนนั้นตาของเซนเซดูเป็นประกายมีชีวิตชีวามากเลยค่ะเซนเซน่ะไม่ใช่เซนเซที่ฉันรู้จักแล้วนะคะแต่ทางเซนเซก็ยังไม่ได้แก้ตัวอะไรไปนะก็ถูกทางทามะแอนเนตและเนียเข้ามาเจอเขาให้ทางซัดจังนี่ก็แบบอ๋อเข้าใจแล้วค่ะดูเหมือนว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าการฆ่าตัวตายแล้วนะคะเล่นหญิงเดินตามตูดมาเป็นขบวนขนาดนี้กูไปก็ได้ค่ะ <laughs> เซนเซคนบ้าแล้วซัดจังก็เดินหายไปในความมืดทำเอาเซนเซนี่ถึงกับช็อกแต่นอกจากเซนเซแล้วก็มีทางแอนเนตเนี่ยแหละที่แอบนอยอยู่ข้างหลังตัวจริงเขามาแล้วว่าเราเองคงเป็นได้แค่ขยะเปียกสินะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นน้องนอยเฉยๆในเช้าวันต่อมาทุกคนก็มาขอบคุณช่างตีดาบนะที่ทำทั้งชุดทั้งโลงให้อย่างสุดยอดไปเลยก็มีแต่เซนเซเนี่ยแหละที่เพิ่งโดนเทมาเลยยังสติหลุดไม่หายเป็นบ้าเป็นบอไปซะแล้วแล้วพี่แกก็คลั่งกินนมอัดเม็ดแบบโคตรร็อกคลั่งแบบสุดๆก็คนเพิ่งโดนเทมานะทำไงได้ส่วนทางเนียก็ขอให้ช่างตีดาบช่วยเช็คดาบของพ่อให้หน่อยเพราะตัวเนียก็ไม่ได้แกร่งอะไรแต่สามารถทำลายดาบของไอ้เกาะดำนั้นได้ก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรนอกจากเป็นดาบที่ดีส่วนทางด้านเซนเซตอนนี้ก็คลั่งใหญ่แล้วนะสตาร์ทโลงศพแล้วพี่แกก็พุ่งออกนอกร้านตีดาบไปทำเอาทุกคนต้องวิ่งไล่ตามกันวุ่นวายกันใหญ่สุดท้ายแล้วก็ตามไม่ทันเซนเซแม่งแว้นหายไปไหนฟะเนี่ยและไอ้รถบ้านั่นจะเร็วไปไหนฟะในระหว่างที่ทุกคนเดินตามหาเซนเซอยู่นั้นก็ได้พบเข้ากับหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งชาวบ้าน5บาทก็เล่าไปว่าหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ผู้กล้าได้มาก่อนที่จะไปที่ปราสาทจอมมารแถมยังมีรูปปั้นผู้กล้าสู้กับปีศาจอีกต่างหาก แต่ว่าดูเหมือนว่าผู้กล้ากำลังวิ่งหนีอยู่เลยนี่หว่าชาวบ้าน5บาทก็เลยเล่าไปว่าก็ปกติรูปปั้นของผู้กล้าต้องเผชิญหน้ากับ monster แต่ว่ามีไอเด็กแว้นที่ไหนไม่รู้มาชนรูปปั้นจนกลายเป็นแบบนี้พอทั้งตี้ได้ฟังก็รู้ทันทีเลยว่าต้องเป็นไอเซนเซของพวกเราแน่ๆทำไรของพี่แกเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนไปหมดแล้วพอทั้งตี้จะตามไปก็ถูกบอกว่าไม่ต้องรีบร้อนเพราะเซนเซพี่แกดันเข้าไปในอุโมงค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เชื่อมต่อไปยังดินแดนของแฟรี่ควีนการที่จะเข้าไปในดินแดนนั้นนอกจากผู้กล้าแล้วก็ไม่เคยมีใครทำได้เลยเพราะต้องผ่านด่านทดสอบก่อนถึงจะเข้าไปได้ถ้าไม่ผ่านก็เข้าไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่แกก็ออกมาเองแหละ เนี่ยเดี๋ยวเซนเซแม่งผ่านได้หมด <laughs> พวกมึงเชื่อกูไหมว่าเดี๋ยวเซนเซแม่งผ่านได้หมดตันมาทางด้านของเซนเซ ที่ตอนนี้ก็ซิ่งไม่หยุดแล้วนะ ก็มาเจอเข้ากับด่านทดสอบความแข็งแกร่ง แล้วปีศาจก็พูดว่าถ้าเจ้าต้องการผ่านด่านทดสอบต้องเอาชนะข้าให้ได้ แต่ยังไม่ทันที่ไอปีศาจนี่จะพูดจบ เซนเซแกก็แหกทุกด่าน แวนซิ่งวิ่งเป็น10ล้อชนมันจนหมุนติ้วทำให้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายแต่ไม่ใช่แค่ด่านแรก ด่าน 2 ด่าน 3 พี่แกก็ใส่เกียร์ติดเทอร์โบ ชนหมดชนแหลกแหกทุกด่านไม่สนว่าใครใหญ่ทางชาวบ้าน 5 บาท ก็บอกไปว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพี่แกก็ออกมาไม่มีทางผ่านด่านทดสอบทั้ง 3 ได้หรอก รวมถึงทั้งตี้ของเซนเซทุกคนก็คิดแบบเดียวกันว่าเซนเซไม่มีทางผ่านไปได้หรอกไม่มีทาง ใช่ครับพี่แกผ่านมาเรียบร้อยเฮ้อ <laughs> ผ่านมาอย่างง่ายดายแล้วทางเซนเซก็ถูกว้ามายังดินแดนของ fairy มาตกบนหนมนมของราชินี fairy พอดีพอดี ทาง queen เจ๊แกก็จะให้พรกับจานแกไปนะ เพราะว่าเห็นจานแกผ่านมาได้ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ปกป้องโลก พร้อมกับถามเซนเซไปว่า ระหว่างความเชื่อใจกับพลังสิ่งไหนเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการช่วยโลกที่สุด ซึ่งก็แน่นอน ถ้าตอบแบบปกติก็คงไม่ใช่เซนเซ <laughs> พี่แกเลยตอบไปว่า กูไม่สน กูเพิ่งโดนเทมา กูอยากตาย ตอนนี้เซนเซพี่แกก็ไม่มีความต้องการอะไรอีกแล้วนะ เพราะว่าถ้าถูกซัดจางทิ้งก็ไม่มีอะไรที่จะต้องสนใจอีกแล้ว ช่วยลงช่วยโลกอะไร ช่างแม่ง แต่ทางราชินีก็ยังไม่ปักใจเชื่อแบบนั้น เพราะเซนเซพี่แกมีพรที่ได้มาจากเอชชี่มา แล้วผู้กล้าคนก่อนหน้านั้น ถึงราชินีจะให้พรไป ก็ไม่สามารถที่จะนำความสงบสุขมาให้กับโลกได้ แถมตอนนี้เซาเบอร์เบิร์กยังกำลังพบกับหายนะอีก มองไม่ออกแล้วว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด คนที่ถูกต้องทำแต่สิ่งที่ถูกต้องอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีต่อไป แล้วทางราชินี เจ๊แกก็ได้ทำนายให้กับเซนเซไปว่า เส้นทางระหว่างจานแกกับซัดจังจะต้องมาพบกันในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน ตอนนี้ก็ให้ใช้ชีวิตไปก่อนอีกสักหน่อยละกัน พร้อมกับให้นกหวีดมาอันนึง ให้เป่าตอนที่มีภัยและ fairy จะให้จานแกยืมพลังเอง แล้วเซนเซก็ถูกวาร์ปกลับไป ทาง fairy หัวแดงก็ไม่พอใจนะ ที่เจราชินีให้เซนเซยืมพลังไปแบบนั้นน่ะก็ดูแล้วเซนเซไม่น่าจะไหว ในระหว่างที่ทุกคนกำลังกังวลอยู่ว่าจะเอายังไงต่อ แต่แล้วอยู่ดีๆก็มีบางอย่างชนเข้ากับรูปปั้นดังโครม แอนเนตนี่น่าอย่างเหวอศาสตร์อะไรฟะเนี่ย อุกาบาตตกเหรอ ซึ่งสิ่งที่ตกลงมาจากฟ้านั่นก็คือเซนเซนั่นเอง ทางชาวบ้าน 5 บาทเมื่อเห็นแบบนี้ก็ถึงกับช็อก เพราะรูปปั้นผู้กล้าถูกปีศาจแดกแล้ว รีบทำให้เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ เซนเซก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะ เป่านกหวีดทันทีทำให้ fairy หัวแดงโผล่ออกมา ที่ให้ยืมพลัง fairy หมายถึงตูหรือเนี่ย และพี่แกก็สั่งให้ช่วยซ่อมรูปปั้นหน่อย เรียก fairy มาใช้งานไม่ต่างจากแรงงานทาสเลย โห แบบนี้พวกมึงทำกันเองก็ได้โว้ย ไม่ต้องเรียกตูออกมาหรอก <laughs> fairy โวยวายทำให้ตอนนี้ตี้ของเซนเซได้ fairy มาเป็นพวกอีกหนึ่งตัว หลังจากที่เรื่องวุ่นวายในหมู่บ้านได้จบลง ทางตี้ของเซนเซก็ได้ออกเดินทางกันต่อแล้ว แล้วสูญสิ้นที่ต่างโลกตอนที่ 12 ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยอนิเมะสูญสิ้นที่ต่างโลกตอนที่ 12 เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อคงต้องรอติดตามต่อกันในภาคหน้าสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบการสปอยของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมหลุยส์สปอยยับคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ